กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมนะฮะเผลอแป๊บเดียวท่านผู้ชมเราจะก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคมและอาทิตย์หน้าเนี่ยแป๊บเดียวเองนะไวจริงๆเวลาเนี่ยนะครับเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กันท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับ หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คนแล้วก็มีจำนวนสะสมเนี่ยนะสำหรับผู้ป่วยรายใหม่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยตั้งแต่เรามีโควิดมาเลยเนี่ยณวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับ เก้า คนณวันนี้เนี่ยมาจากเรือนจำเนี่ยห้าร้อยห้าสิบสามคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะวันนี้เรือนจำเนี่ยห้าร้อยกว่าเลยนะครับมาจากต่างประเทศสิบคนท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการตรวจเชิงรุกหนึ่งร้อยสามสิบสามคนแล้วก็เป็นการ walk in ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คนนะเอามารวมๆกันณวันนี้เราจะได้ประมาณสัก หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คนสำหรับร้อยละของการตรวจพบเชื้อ สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นตัวเลขที่จริงนะแล้วเชื่อถือได้นะผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะผู้เข้าข่ายการติดเชื้อแบบ เอ ที เค หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด คนท่านผู้ชมนะฮะเอามารวมๆกันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าๆณวันนี้มีผู้ป่วยรักษาหายแล้วกลับบ้านเรียบร้อย เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสอง คนนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะที่คุณหายป่วยโควิดแล้วเรายังมีจำนวนผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ณขณะนี้เนี่ย แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คนอย่างที่ผมบอกครับว่าท่านผู้ชมนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้ป่วยสีเขียวแต่ที่น่าห่วงจริงๆเนี่ยตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมผู้ป่วยสีแดงผู้ป่วยที่อยู่ใน ไอ ซี ยู เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนก็ถือว่าหนักหนาสาหัสนะกับจำนวนตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยอาการหนักที่เชื้อมันลงปอดไปแล้วเนี่ยแต่หนักกว่านั้นเนี่ยคือต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยสามร้อยแปดสิบสอง คนนะวันนี้นะท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ขอเป็นกำลังใจให้ละกันนะถ้าคุณได้ฟังหรือได้รับชมอยู่ณขณะนี้เนี่ย ผมครับกับท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้กับผู้ป่วยที่สีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะขอให้คุณรักษาตัวไวๆขอให้หายปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเหมือนเดิมสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมตรงๆนะพูดตรงๆเลยว่าไม่อยากจะเอ่ยถึงเลยนะแต่มันมีตัวเลขยังไงก็ต้องเอ่ยณวันนี้เนี่ยสี่สิบเก้าท่านแล้วก็เสียชีวิตสะสมตั้งแต่เรามีโควิด สิบเก้า มาเลยเนี่ย สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบหก คนผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆนะกับการสูญเสียและการจากไปกับทุกๆครอบครัวที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปท่านผู้ชมนะฮะเรามาดูจำนวนวัคซีนท่านผู้ชมนะฮะเป้าหมายเราณขณะนี้สิ้นปีนี้คือหนึ่งร้อยล้านโดส แต่เราสามารถทำไปได้แล้วเนี่ยณขณะนี้นะครับแปดสิบแปดล้านโดสท่านผู้ชมนะฮะก็ถือว่าใกล้ละใกล้จะถึงฝั่งฝันและอีกนิดนึงนะฮะจำแนกเป็นเข็มที่หนึ่งเนี่ยประมาณสักสี่สิบหกล้านโดสเข็มที่สองเนี่ยสามสิบแปดล้านโดสเข็มที่สาม booster ท่านผู้ชมนะฮะสามล้านโดสแต่เอาตรงๆนะการที่จะนับจริงๆเนี่ยว่าคุณได้รับวัคซีนแบบสมบูรณ์แบบครบถ้วนแล้วเนี่ย สองเข็มครับสองเข็มนะวันนี้เรายังอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านโดสก็อยากจะให้มันถึงไวๆนะอยากจะให้ครบกำหนดไวๆเราจะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่บ้านเราจะได้ปลอดภัยสักทีนะครับสู้ๆครับท่านผู้ชมนะฮะณวันนี้จะออกไปไหนไปทำงาน ไปธุระอย่าลืมดูแลตัวเองการ์ดอย่าตกสำคัญครับไม่ว่าเราจะเจอคนที่สนิทแค่ไหนโอ้คนนี้ไม่เป็นอะไรหรอกคุณอย่าไปไว้ใจนะเชื้อมันไม่รู้หรอกว่าสนิทแค่ไหนไม่สนิทก็ติดสนิทมากก็ติดได้นะฮะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ